สวัสดีครับเมื่อนี้มาพ้อกับบ่าวเต้ยนาดาว Channel อีกแล้วนะครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ย่ำ เที่ยงเที่ยงแดดกะ พอลำลาลำลาห่มห่มแน่แดดแน่นะครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูแบบ โอ้ยกักซากเลยพริก <laughs> พริกคือเก่าพี่น้อง ก๋วยจั๊บมื้อนี้นี่ก๋วยจั๊บแดดอาจสิส่องนะพี่น้องนะเห็นบ่ ก๋วยจั๊บ แบบเน้นๆเลยนะก๋วยจั๊บเน้นๆเลยนะ นี่ครับแล้วก็มีถั่วงอกแก้มนะครับผมแล้วก็ดอกทานตะวัน เอื้อยเราปลูกนะครับผม อ่าตอนนี้เราปลูกขายอยู่นะครับแต่ว่าส่ง ทาง ไอออนไลน์ยังยังบ่ได้ลองส่งนะครับเพราะว่าบ่รู้ว่ามันสิได้ อ่าส่งฮอดอยู่บ่ครับเพราะว่า สามมื้อย้านมันเน่านะครับพี่น้อง แต่แม่นไผอยากได้ก็เดี๋ยว ทักมาหาบ่าวเต้ยเด้อครับผม ตรง ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับมาบอกกันนะครับผมเดี๋ยวสิถามเพิ่นให้นะครับว่าเพิ่นส่งบ่นะครับผมดอก ต้นทานตะวันอ่อนนะครับแซ่บครับผม และก็ที่สำคัญกันนี่ บักพริกกัดคือเก่าครับพี่น้องแล้วก็ มื้อนี้มีบักมะระนะครับผมมาแก้มนะครับผม ได้แล้วกะปิครับผมพี่น้องแน่กะปิ ต้องกินกับกะปิแล้วมื้อนี้ เอาสวยกันเลยครับพี่น้องมา นี่ เบิ่งพริกอุ้ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย แปะไว้ข้างๆเลยละ กะปิแปะไว้ข้างๆ <laughs> อ่ะ อืม อืมพอกินกับกะปิอ่ะมันจะแซ่บไปอีกแบบนึงอ่ะ มันสินัว อืม ลงมาละจำกะปิ อำลำคือเรา ทานตะวัน ทานตะวันกรอบๆแน่เต็มๆเลยพูนๆ กะปิ เอามาละลายก่อน ให้น้ำมันนัวอยู่นี่แหละ ลูกโดดๆเลย อืม บำ เออเริ่มออกแล้วบาด โอ้ย คำเน้นๆอ่ะ นัวกะปิ หมักมันละกะแก มันแกมันคืนนะพี่น้อง หน่อยๆมัน ก๋วยจั๊บหนังหมู อืม เบิร์ดเครื่อง ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเต้ยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ได้ชมคลิปใหม่ๆของบ่าวเต้ยนะครับผมกดไลค์ขอบคุณที่กดไลค์ให้หลายๆนะครับผมกะ โอ้กะเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวเต้ยหลายเติบอยู่ สำหรับคนที่กดไลค์ให้บ่าวเต้ยนะครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะครับแล้วก็ ฟิลิปปินส์เนาะน่าจะเป็นฟิลิปปินส์ที่คุยกับบ่าวเต้ยไว้นะครับผมน่าจะเป็นคนฟิลิปปินส์นะครับผมก็ขอบคุณ หลายๆที่ติดตามนะครับผม I love you นะครับผมครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวเต้ยขอลาเพียงเท่านี้นะครับกับ ก๋วยจั๊บหนังหมูนะครับผมเผ็ดๆนี่น้ำ แดงๆเลยเนี่ย ครับผมขอลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ